นี่เป็นงานทำรูปองค์หลวงปู่เทพโลกอุดรเด้อจ้ะพี่น้อง ขนาดความสูงเพิ่นประมาณ 7 นิ้วเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาหยิบ เฮาเอายางออกมาเพื่อว่าเวลาเฮาทานะพี่น้อง ปลายแปรงจะได้เข้าตามซอกได้จ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็เอาเข้าไปวางลงในพิมพ์ปูนคือเก่าจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาก็ค่อยทาในส่วนที่เป็นผิวที่ปลายแปรงเข้าถึงนะจ้ะพี่น้อง ในส่วนที่ผิวเรียบ ที่บ่มีซอกหลายนะจ้ะ เป็นวิธีการ หรือว่าเป็นเทคนิคเด้อจ้ะพี่น้อง ซอยให้เฮาทาขี้ผึ้งได้ทั่ว เฮ็ดให้ลายงานเฮาก็จะขึ้นดีนำเด้อจ้ะ เป็นการทาผิวแรกเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ก็คือในส่วนของด้านหน้าของพิมพ์เพิ่นเด้อจ้ะ เฮาสามารถพลิกพิมพ์ไปมาเพื่อให้น้ำขี้ผึ้งไหลไปตามร่องของชิ้นงานเฮาได้เด้อจ้ะ จ้ะพี่น้อง นี่ก็คือในส่วนของพิมพ์ด้านหลังเพิ่นเด้อจ้ะ ด้านหลังก็บ่มีลวดลายหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้อง ทาง่ายๆ จ้ะ เฮาก็ใช้ปลายแปรงลูดไปตามพิมพ์งานของเฮาได้เลยจ้ะ แบบของเพิ่นเป็นนั่งอยู่เทิงก้อนหินจ้ะพี่น้อง เป็นขี้ผึ้งฮ้อนจัดเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาทาผิวแรกเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิธีการทาขี้ผึ้งรูปเหมือนจ้ะพี่น้อง ขององค์หลวงปู่เทพโลกอุดรเด้อจ้ะ ขนาดความสูงเพิ่นอยู่ที่ 7 นิ้วเด้อจ้ะพี่น้อง แม่ดาวก็เอาวิธีการทำงานมาฝาก มาให้ได้ชม สำหรับท่านที่สนใจงานวิชาช่างหล่อพระเด้อจ้ะ คลิปนี้แม่ดาวก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมและรับฟังและให้กำลังใจแม่ดาวตลอดมาเด้อจ้า